กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษที่ 13 กรุงเทพเชียงใหม่ รถจะรับห่วงนะครับ รับห่วงเสร็จแล้วจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ เด่นชัย บ้านปิ่น นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ อุลตร้าแมนทางขบวนนะครับ แต่ละวันหมายเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ รถไม่จอดชุมแสงนะครับ ปกติแล้ว แต่ในบางวันเนี่ยก็จะจอดรับห่วงนะครับ เพื่อที่จะไปเจอกับรถด่วนพิเศษ 14 บ้าง รถสินค้าบ้าง จะไปแซงรถสินค้าบ้าง อย่างเมื่อกี้นี้ตอนหลีกด่วน 52 เป็นรถสินค้า 633 ใช่ไหมครับ 633 ก็จะให้ด่วนพิเศษ 13 นำหน้าไปที่วังกลางนั่นเอง นี่นะฮะถึงต้องรับห่วง เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าขบวนที่ไปเมื่อกี้เนี่ยได้ให้ทางให้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ เพราะที่ผมรู้นะครับ แสงไฟมันจ้าเหลือเกิน แต่ถามว่าชอบไหมชอบ แสงมันขาวดีนะครับ รับห่วงนะครับ อุลตร้าแมนหมายเลขอะไรจะทางขบวนครับเนี่ยวันนี้ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ ถ่ายวันเว้นวันนะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นวันพุธใช่ไหมครับ ก็พี่อุลตร้าแมนทางขบวนนะครับ จะเรียกว่าอุลตร้าแมนก็ได้นะครับ เราจะมาดูกันสิครับว่าวันนี้หมายเลขอะไร มาอย่างช้าๆนะครับเพราะรับห่วง 5213 นะครับ อุลตร้าแมน 5213 นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับกลางคืนจะสวยมาก นี่นะครับกลางคืนสวยมาก เหมือนเป็นพัดลมนะครับเป่าอุลตร้าแมน 5213 ทางขบวนนะครับ สีสวยมาก พอดีกับอาคารเลยนะครับเป็นการเหมานะครับนักท่องเที่ยวบ๊ายบายเลยนะครับบ๊ายบาย รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มพี่นักศึกษานะครับ กลุ่มพี่นักศึกษานั่นแหละฮะ ขอบคุณที่บ๊ายบายนะครับ